สวัสดีครับผม มื้อนี้เขามี ทอดมันปลากรายแบบ สำเร็จรูปมาเลยครับผมเป็นของแม่สุภานะครับผม เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มอาจาดแบบใส่แตงสิครับทั้งเปียกกรอบเลยพริกสดๆ แบบนี้ครับ กับแกล้มตอนนี้อยู่นี่มีม่วงหน่อยดุกๆครับ เปรี้ยวปากเลย บรรยากาศ ว้าวสายยังนี่ก็เป็นสินี่
ผมก็ไม่รู้คือกันเพิ่งเห็นน่ะ
นี่เจ้าของพื้นที่
ครับผม
จานแฮกน้องแฮกครับผมโอ้พอจะเปิดเพลงแล้วทางหุ่นสารปู เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ อาทิตย์กำลังสวย ต้นนั้นบอกม่วงหน่อย ครับบรรยากาศ สวยมากเลย คือทะเลอันพวกทะเลอัน น้ำทะเลอันสีคล้ำๆครับเดินนี่เขียวปีเลย งามคือเก่า เฮียบรรยากาศเที่ยง นอนได้ นี่ครับแต่ก่อนเฮ็ดคลิปกันอยู่นี่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาจับปลายเบิ่งครับมื้อนี้เอาบรรยากาศกันก่อน มือกล้าขึ้นแล้วนี่ยันล้มทับคอ สวยคือเก่าครับผม เรื่องหมอเนื้อย่าง โอ้มีพลังใบพร้อมครับผม แต่ว่าเป็นใบท่อมนะครับแต่ว่าสวยมากเลยแสดงว่าปลูกใบท่อมเลยเด้อนี่หมองนี้
ต้น ต้นนี้อัน
เออมันงามมือซื้อไอ้ว่าเอาใบท่อมมาปลูกน่ะสิได้
มันต้นท่อนนี่
โมแมนตอนต้นนี้ยังเขาเอิ้น
ต้นนี้
เนาะใบมันนี่ห่อไข่มดแดงเลยครับห่อโจดได้ หมก
บ่รู้คือกัน
สวยงาม
มันจักยี่ห้อต้นไม้เด้
ให้เดาให้ผมเดาแบบมั่วๆนะครับผม มันจะเป็นคือจังพวกต้นซาดต้น จิกบ่แม่นครับจิกก็บ่แม่น น่าจะเป็นพวก ประดู่ไว้ซั่นบ่แม่นครับบ่แม่น
ต้นจุก
<laughs> บ่รู้อ่ะอุตส่าห์เรียนขายเฮ็ดน้อยกันมาเด้นี่
ต้นจุก ต้นจิกก็คุยมาเดียงเนาะ โอ้
มาครับได้เวลาทอดแล้ว ได้น้องจักรบรรพลมา ทอดซอยครับวันนี้ ทอดน้ำปลาอืมเอาเลยครับเอาตอนสะดวกเขาละครับ ให้มันสุกแบบ เหลืองๆ
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งกล้องเนี่ย
การแฮกเด็กเก็บบรรยากาศ
โอ้ โห
ก็ดีครับตรงนี้ ตะเกียบคีบได้ นะครับสะดวกครับผม คือมาทอดเลยปลากายพร้อมรับรองครับแซ่บขนาดไหนจะเด้งไหม
อ๋อ
ธรรมดาเฮ็ดเองก็ได้ครับแต่ผมว่าน้ำจิ้มอาจากแล้วครับหมดเลย มาที่นี่ครับผมบรรยากาศดีๆข้างนอกเงียบเข้ามา เร็ว เร็ว
เปียกเปียกบ่ครับ
เช็คดูครับ
เปียกก่อนได้มันจะแซ่บ
นะครับผม ซิมเหมือน ทอดมันปลากายครับ น้ำจิ้มอาจากแบบไต้
นี่ครับเพื่อนๆนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับบ่าวผู้ไทยครับผม เจ้าของพื้นที่ก็จานแฮก
สวัสดีครับผมนะพี่น้องประชาชนทุกคนนะ ว่าไง
แล้วก็น้องจักครับผมน้องจัก
ว่าไงนะผมก็ได้เหมือนกันนะ
เสียสิบล้อทั้งวันพ้น นี่ครับน้ำจิ้มสีแซ่บเลยครับนี่เข้ากันเลยเลยนี่
ได้มะม่วงนะครับผมนะ มะม่วงครับม่วงสวยต้นแม่ ปิดแม่นี่
อืมสิ่นใหญ่ๆถอดฝีมือได้นี่ เขากินยังไงวะทอดมันปลากายนี่
ยัดเลยครับ ยัดเลย
งัดเลยบ่
ยัดเลยครับ
อืมงับอาจารย์ดีครับผมแซ่บมากเลย อร่อยอย่างมากมายมหาศาล สุดยอด นะน้องคนทอดจากมาจากผมมาครับ จะไปช้าจานแหกไอ้นั่นในกีตาร์หรือมุติง อืม มาแกงต้องแซ่ต้องได้อยู่ด้วยครับ
<laughs> เออว่ะ
เอาละครับนี่ครับเผ็ดลูกโดด อื้อหือ แซ่บมากเลยครับเดี๋ยวให้น้องชิมน้องเขาจะ เคยกินทอดมันปลาว่ะสำหรับผมนี่นุ่มปลากายนี่มันเป็นปลาเนื้อคือปลาตองบ้านเฮาเนี่ยครับ อากาศแบบ ริมสระ สระแม่น้ำสองสีสีเขียว
อืม
ในงานมั้งครับ
ได้ครับ
อืมโอ้อยู่พริกบ้านเฮาว่า
โอ้ย
แต่เขาก็บอกแต่งสีขาวสีดีครับผมอืม เข้ากันครับ
บอครับสู่ขาขาวมาเลยครับ
<laughs> มาลองนี่น้องท
ขาวขาวนี่ได้การกลัวได้ อีหลีดิ
เป็นไง
อีหลีดิ ขาขาวได้การกลัวครับ <laughs>
อืม ทอดใหม่ๆหอมทั้งแซ่บ แม่สุภานะครับผมลองพิมพ์เขาเป็นเพจน้ำยูทูบเบิ่งครับ ครั้งแรกอะ ช่อง Luk Esan นี่ครั้งแรกแล้วนุ่ม
ครับ
พริกแกงหอมๆไม่กินใบมะกรูด ไม่กินถั่วฝักยาว นี่บ่ถั่วฝักยาว
ครับแต่ว่ามานี่เนี่ยพ่อผีเพียดแน่นอนครับเพราะว่าอยู่อยู่หลังวัดป่าครับผม
อย่าว่า
<laughs> ไอ้นี่มันซีเรียสเลยเนี่ย
น้ำจิ้มนี่ลองเฮ็ดเองอยู่ครับเดี๋ยวอีกถุงหนึ่งเดี๋ยวสิ เขาเจ้าจะเอาน้ำส้มสายชูมาเจียวใส่กับน้ำตาลขาวน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เกลือครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่บักพริกลงไปบัดทีนี้แค่นั้นจบเลย
น้ำคุณซื้อปะ
แต่บ่มีหอมแขกมื้อนี้ใส่เป็นหอมแดงแทน
โอ้เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหม
จานแห้งเลย ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งก็มีนะครับ
ขอเพลงนะอาจารย์
จานจานบ่ได้มาครับผม
จานแฮกซิมนะ
ให้ผมชิมเหรอไอ้
ครับ
มา ผมชิม
ครับ
ทำเนี่ย
เดี๋ยวจะมีเมนูต่อๆเรื่อยครับผมแบบเดี๋ยวสิลงเอาปลาอยู่หนองมาเฮ็ดกินให้เบิ่งพร้อมครับ
ย่างปลาหมึกครับผม ครับผมเดี๋ยวผมเอา
อืมเดี๋ยวมา
ย่างปลาหมึกย่างปลาหมึก
น้ำจิ้มสูตรอิหยังครับไอ้
จีโชว์เลยครับ นี่แหละน้ำจิ้มอาจากที่เขาเจ้าเฮ็ดหมูสะเต๊กสิกินกับผักสด
อาจากคล้ายๆลูกจากบ่
ๆบ่ครับ
เป็นภาษาอิหยังครับ
บ่รู้คือกันน่าจะเป็นภาษายาวีภาษาอั่น
ภาษา อะไรอยู่วะ
ฮ่องเต้ไปจั่งซั้น
ได้ได้จังสี่ก่อนกินบ่ครับเนี่ยได้จังสี่ก่อนกินบ่เนี่ย
อันนั้นฝรั่งแล้วนั่น
ฝรั่งวะ
มันกินผิดอันพี่อันนี้แหม
ฝรั่งปลาหมึกบ่เนี่ย
แม่น
มากินได้คือเก่าเดี๋ยวซิมมือก่อนปลาหมึกก่อน
แซ่บคือเก่าเข้ากันเบิดครับผม อย่าลืมอาจากต้องมีพริก
เข้มครับเข้มปลาหมึก
<laughs> เค็มแล้ว
เข้มปลาหมึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เด้ มันเค็มกับบักม่วงอิหยัง
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> กัดเลย
เข้มปลาหมึก
เดี๋ยวนี่แหมนี่แหมมันเข้ากันเถอะเด้นี่
พี่ว่า
เออ
เอ
เออ้แต่สายอ่อนต้องเอาบักแตงซั่นเนาะไว้
เอ้ เอ้มาได้ ต้องชิมมันอันนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อนั่นจั่งเข้ากัน เข้าอีหลีครับเพิ่งเคยกินทอดมันปลากับน้ำจิ้มอันนี้ครับ
อันนี้บ่ ใส่ทอดมันปลาเมียอิหยังก่อนแม่อิหยังก่อน
แม่สุภานะครับ
แม่สุภาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมมันก็ดูโอ้แม่สุภานี่
สุดยอดมาก
แซ่บแฮง
เสียบปานไหนน้อยเนาะ
อืม
แซ่บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมมันก็
แฮ่งใหม่แฮ่งแซ่บ
น้ำจิ้มจิ้มอิหยังก่อน
น้ำจิ้มอาจาก
ได้ได้ยังสี่ก่อนมาเนี่ยกิน
<laughs> อาจากต้องสมามโมเลกุล
เสียนะเออเออ
<laughs> บ่รู้กันนะครับหยอกนะครับผม
เนี่ย ก่อนมา
อาโจน
ก่อนไป
ติ้ง บ่อาจสิเอาหดให้
หดหดคือจัง
หดจั่งแซ่บ
หดคือจัง
หดคือจั่งอันนี้ล่ะ อืม
อืม
ว่าไงครับ
พอได้เลี่ยมอยู่ครับพอได้เลี่ยมอยู่พอได้เลี่ยมกับแม่สุภาพอยู่ครับ
อย่าไปจับ ปลาดุกยักษ์มันขึ้นมาเฮ็ดกินครับ
<laughs> พอได้เลี่ยม
แซ่บอีหลีครับ นุ่มเลยผมบอกเลย อืม แต่ทอดชุดแรกพอดีผมว่าต้องให้มีกลิ่นไหม้จั่งซี้แซ่บ จิ้มหลายหลายมันจะเป็นแบบจิ้มแบบคืออ้ายบอกล่ะน้ำส้มสายชูผสมเกลือครับ ผสมน้ำตาล น้ำตาลต้องใช้สองยี่ห้อ แต่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลแบบ
อืม
บ่ต้องสังเคราะห์สีครับผมนี่บ่าวโรงงานน้ำตาลอยู่แล้วซุมนี้น้ำตาลใดเขาเจ้าบ่ไปสังเคราะห์สี มันเป็นสีใด
สี สัง
สีแดงแม่นบ่ที่แรก
อะไรครับ
น้ำตาลที่แรกเฮ็ดมามันเป็นสีใดอ๋อบ่ต้องไป เฮ็ดสีแหม
น้ำตาลบ่
อื้อหือ
สี
สีน้ำตาลนะ
สีสีจังไหน
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลมันเป็นสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลไส้แดง
แม่น
เนาะ
สีแดง สีแดงครับผม
น้ำตาลไส้แดงนะครับ น้ำตาลไส้ขาว
แต่ตามสูตรเขาเจ้าเขาเจ้าใส่แบบสีขาวแล้วก็สีแดง แต่ผมใช้ชูสีขาวสีแดงแล้วก็เกลือ
น้ำตาลไส้ขาวเขาจะจังไหนเขา
ต้มในน้ำให้มันแบบให้มันเย็นบัดทีนี้เอาพริกลงเอาแตงลงเอาหอมหอมแขกลง
มีสาระป่ะครับเนี่ย
มีครับความจริง
มีเหรอ <laughs>
อืม
เฮามาคิดตั๋วกันเองหรือเฮาคิดตั๋วคนเบิ่งพร้อม
บ่อันนี้ความจริงว่า
<laughs>
ของแม่สุภาเด้อนี่แหม
สุภาแม่สุภาเนาะ
อืม
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
ผมครับจะได้ซิมแซ่บอีหลีครับ บอกต่อครับ
โอ้โหขอบคุณ
แชร์ได้ครับผมแซ่บมากเลยสำหรับ Luk Esan นี่
หลาย นะ เสียมาก
ติดใจครับผมกินได้เรื่อย
ทอดมันปลา โอ้ย
ต้องกินกับน้ำจิ้มอันนี้อีหลีเนาะบ่บ่บ่ฮู้ว่ากินกับน้ำจิ้มนี่เข้ากันครับผม
บ่ได้กินเลยนี่ คันบ่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่ได้กินเลยอันเนี้ย
เข้ากันเสยแหมงงมากเลย นึกว่าทอดมันปลาต้องกินกับตำบักหุ่งไปจั่งซั้น
กินกับปลาหมึกแห้ง
เอาโชว์จักเพลงกันนะ
โซยาเพียงบ่
อ้ายสิกิน
ติดลิขสิทธิ์แล้วครับ
ไปนำ บ่ติด
บ่ติดหรอก
เอาเพลงบ่มีลิขสิทธิ์แหล้วเนาะ
<laughs>
เร็ว คำใหญ่ๆให้เบิ่งครับ
โอ้อยากให้สู้ดีว่ะ
อื้อหือ
สู้พี่หยังดี
แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาล
พี่เสกไม่คิดตังค์นะพี่เสกถ้าเล่นในร้านเหล้าถ้าเล่น <laughs> เล่นเพลงพี่เสกดีกว่าพี่เสกใจดีป่ะอยากเล่นเพลงพี่เสกดีกว่า
ข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวไหม
ติ๊บใหญ่ๆครับสองติ๊บข้าวจี่ก็มีนะครับผม
ข้าวจี้นะครับเด้อ
ครับข้าวจี่
ขาไข่
นี่ครับปาร์ตี้แบบกินปลากันครับ
กินปลาสีฟานเหียยังขึ้นให้เบิ่งไปได้
เราเบิ่งครับต่อจากนี้ครับ จานนี้โฆษณาให้แม่เพิ่นครับผมแซ่บอีหลีครับใครจะกินทอดมันปลาแซ่บสั่งเลยครับผมแม่สุภา
ว่า เมียน เดี๋ยวผมสั่งนี่ผมต้องสั่งยังไงนะถ้าเกิดผมสั่ง
พิมพ์เข้าไปเลย
พิมพ์เข้าไปว่า
ทอดมันปลากรายแม่สุภาเดี๋ยวขึ้นมาเองครับผม
แม่สุภา อ๋อ
แต่โลโก้สติกเกอร์แม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเบอร์โทรมาเลยครับผมเดี๋ยวหาว่าเฮ็ด
อืม
มันบ่ต้องบ่มีเบอร์โทรเนาะ
บ่มีครับบ่มี
ผมมีครับ
เมี่ยมเข้าไปเดี๋ยวเด้งขึ้นได้ครับ
เข้าขากันดี
งานครับ <laughs> ได้เลยจากนี่
<laughs>
แต่จะไปนอน
เนาะ
อร่อยมันอีก
ผมผมนี่ไปนอนมา
ยืนเออ
<laughs>
เมี่ยมเมี่ยมเข้าไปแล้ว
โอ้นี่ดิข้าวจี่ ฮ้อนๆ
ข้าวจี่ฮ้อนๆบ่ ครับ
อื้อหือ
แซ่บ ยา
แซ่บมาก
อืม
บักเขือคือไหมไม่ผมกัดจะบาดดู
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลเฮ้ยสาถึง
<laughs> ผมเมียนมาไหมมาดูแลประเทศเนาะ
นะครับ
ไม่ได้ดูแลเฮาเนาะ <laughs>
ดูแลประชาชนล่ะรัฐบาลใดบ่ดูแลประชาชนก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ
ครับผม อยู่บ่ได้เนาะ
อืม
ไหนครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ติด
แซ่บครับ
แซ่บเนาะ
ติดเอียใส่กกม่วงจังซี่ใครอยู่เนาะ
แซ่บกว่าเราไปซื้อ ไปซื้อน้ำบานน้ำหยังเนี่ยครับยอมรับเลยมันนุ่มแล้วก็มันพอดีเลย
เนาะรัฐบาล บ่ มันต้องเข้าถึงประชาชนเด้มันต้องติดแอร์ใส่กกบักม่วงพุ่นเด้ ประชาชนไปนอนเว้นบ่มันร้อนบ่อยู่เรือนบ่ได้เห็นบ่ ต้องติดแอร์ใส่กกบักม่วงให้ประชาชนได้นอนเว้นอย่างเย็นสบายเห็นบ่
อืม
มันต้องขนาดนั้นเด้ ต้องประชาชน
เอา
เดือดร้อนบ่
อัดปากไว้ปะ
เดี๋ยว
นี่อันนี้มันเข้ากันน้ำน้ำอัดจากอีหลีนี่มันเป็นบักแตง
ให้ให้เว้ากันแหมให้ให้ประชาชนได้รับฟังนะ
อ๋อเขาทำมา มักเลยมักภาคไหนเลือกตังไปมักภาคไหน
แม่น บ่ได้มักพรรคใดแต่อยากให้ประชาชนอยู่ ประชาชนอยู่สบาย ไปนอนเว้นอยู่กกบักม่วงก็ติดแอร์อยู่เด้กกบักม่วงให้นะจั่งซี้แหน่ อีหลี
<laughs> ไกลบ่น้องนี่
แม่น
เดี๋ยวไอ้ลองให้เบิ่งเดี๋ยวจะว่าให้แต่น้อง
คันไปนอนเว็นอยู่ ใต้กกบักตะกบก็สิติดแอร์
อืมต้องเฝ้าเลยครับนี่ต้องเฝ้าโอ
ใส่ให้ นะ
มาครับมา
้ของแท้
เสียค่าไฟฟ้าให้ก็
อืม
นอนเว็น นอนกินแอร์ใส่กกบักลำไย
สุดยอดครับ ว้าวมาก
เนี่ยที่เดียวกกอิหยังบักอิหยังวะกูลืม
หือ
บักอิหยังกกบักอิหยังวะ
เอาเอาปากไว้
<laughs>
<laughs> ท้ายรอบดึก ของโปรดเลยครับผมต้มมาม่า มีตำนิลแล้วก็พริกสดไข่ก่อนเลย ที่เด็ดกับปลาหมึกแห้งนี่แหละครับผม พริกทุบลงไป ไม่ได้ต้มสูตร จัดจานที่นั่นนะครับผม ปลาอีเหือบบ้านผมเอิ้น ถึงน้ำต้มลงไปมันจะแบบฟูๆขึ้นมาแล้วก็หอมเป็นสไตล์หมึกแห้ง แซ่บครับชอบครับแต่ก่อน รอเดือดครับผม ใส่ไข่เลยครับ มักไข่ให้เป็นเส้นๆจักหน่อย อืมทีเด็ดตำลึงอ่อนๆครับ หน้าสวน ใส่แต่อันตำลึงโลดเป็นหยังเรา โอ้โหเต็มกระทะ นะครับ อันนี้เพิ่มเครื่องนะครับนี่ มาใหม่ครับ นี่แหละครับแซ่บก่อนนอน มาเล่นเอาบรรยากาศหาอยู่หากินนะครับ พักก่อนครับผม เข้ากันไปยังรสนี่กับตำลึงกรอบๆหวานๆครับ
<laughs>
การแหกรอซิมอยู่ผม
ถ้าซิมมดมดก็มีได้เดี๋ยวมาซิมมดเบิ่ง มดเดี๋ยวเสียเป็นเออมดดำพร้อมเลยเนี่ยมาซิมมดก่อนขั้นตอนแรกอะ อี <laughs>
ร้านเป็น ปลอดสารโอ้ลงอีกแล้ว
ธรรมชาติ
ตั๊กแตน ธรรมชาติอีหลีแหละ
ธรรมชาติมันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
ตั๊กแตนบินมาแตนหน่อย
ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราจั่งซี้ล่ะ
ข้างหลังเป็นทุ่งนานะครับผม แต่รอบกลางคืนเลยบ่ค่อยเห็น โอ้โหหอม
เอี๊ย
หมูสับ
เอื้อ
เอาพริกน้ำด้วยอีก ทั้งพริกสดพริกเครื่องปรุง
<laughs>
ไว้นี่ก่อนครับค่อยเก็บ
เป็นตาแซ่บมากบ่เนี่ย
ต้องห่วง
ฮะ
เดี๋ยวรอชิมเลย
<laughs>
เส้นนี่บ่ต้องสุกคักครับผมสูตร Luk Esan นี่
เอาส่ำนี้ล่ะซะ
เออปรุงเลย
พอปรุงเลย <laughs>
เดี๋ยวทาน้ำจักหน่อยก่อน พอดีนุ่มๆดึบๆปลาหมึกแห้งพุ่นสิเฮ็ดให้นัวเผ็ดแบบพริกสดปลาหมอเผ็ด
ฮะ ฝาหม้อมีมีแต่ฝากระติกน้ำเลยเอาอยู่บ่ซะ
บ่
บ่กิน
มาครับโอ้ยหมึกกำลังได้ที่เลย
เน่า
เดี๋ยวไปซดกันแล้วครับผม
หอมอีหลีวะครับผมสวัสดีครับ
จานแฮกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ มากินคือเกาหลีครับเอาเส้นขึ้นมาแล้วก็อันนี้เอามาประดับครับเมื่อกี้นี่ต้มใช้หลายเดี๋ยวมันจะเค็มเกินเอามาห้องยามเขาสูตรอันนี้เขาห้องไว้ใช่ไหมเดี๋ยวลองให้เบิ่ง
โอ้ได้กินแล้วซื้อก็แซ่บล่ะแซ่บบ่ครับโอ้ยยังบ่ซิมอยู่
<laughs> สุดบ่ได้ครับข้อเสียระบบนี่แหละเราบ่ถึงว่านี่ฮะ
เราบ่ถึงว่ะ
อืมครับมากเลยรสนี่ลอง
ลองว่ะ
อืม
ลองทรง
โอ้เบ้ามากครับผมนี่ใครนี่ใครนี่เอา
นี่นี่ผมมักบักพริกนะอยากกินบักพริกนะ
โอ้
กินบักพริกซื่อๆนี่
อืมเป็นไง <laughs> ต้องกินผักอันนี้เบิ่งเด้อแซ่บ
<laughs> โอ้ <laughs> เผ็ดอีหลีว่ะ
มากโอ้
<laughs>
พริกเผ็ดครับผมสดน้ำสดน้ำนิดนี่
เผ็ดอีหลีแหล้ว
อืม เผ็ด
<laughs>
ปรับตัวได้แล้วกินกับน้ำอาจากมันจะเป็นยังไง
น้ำมาจาก
เป็นไงเส้นพอดีเด้นี่เส้นพอดีแล้ว
อิหยังว่าน้ำมาจากวะ
อาจาก
<laughs>
นี่แหละมันจะเผ็ดเปรี้ยวหวานละมุน
เผ็ดอีหลี <laughs>
อืมครับเอาเล็กน้อยต้องจิ้มน้ำนี่น้ำ
ผมผมจิ้มน้ำนี่อีก
งาม
แต่บักพริกนี่ผมยังกินบ่เบิดอยู่นี่แหม
<laughs>
<laughs>
นะครับมีที่เด็ดโอ้ยมาเลยไข่แบบเละๆมีสองลูกอยู่มาครับหมึก
เผ็ดโอ้
สุดยอดเลย
เอาไว้ก่อนกินกับปลาหมึกดีกว่า
แม่นแล้วไปลองกันบักพริกกวนไหมเส้นนั้นเอาอยู่
โอ้ยตกตกตก
อืมปลาหมึกแซ่บมากเลย
กินไปเสียบดีว่ะเฮ้ย
ครับมันน้ำใจเมี่ยนครับ
ลวง
พริกเผามานำนี่ครับเนี่ยแต่ผมบอกเลยผมใส่แต่พริกสดต่ำมันก็แห้งแล้ว นี่กินผักนะ เออ นุ่มเกาหลีนะแม่เว้ย แต่อาหารหอนที่หูเหงื่อมากแล้วครับผม บรรยากาศนี่ต้องกินห้องแอร์อย่างเดียว
มากมายมหาศาลบ่ <laughs> บ่มากมายมหาศาลเลยเหรอบ่
หืม
<laughs> เสมาให้ผมมากมายมหาศาลนำเนี่ย เบิ่งแต่คลิปเนาะมัน ต้องให้ผมมากมายมหาศาลจักหน่อยเด้ มันมหาศาลอีหลีนี่ ฮะ
สุดยอดมาก <laughs>
<laughs> แม่นอยู่บ่เสต้องให้ผมมากมายมหาศาลนำก่อนจักคำก่อน
แซ่บมาก อืม
คำส่ำนี้ เสียบมากมายมหาศาลไหม
ครับเป็นไง
<laughs>
จัดไปครับ นี่ครับมีความสุขทงทาตัวมาม่า
อืม ฮ้อนมากมายมหาศาลเลยครับโอ้สดบ่ได้แล้ว
<laughs> ก็ต้องอร่อยอย่างมากมายมหาศาลตัว
ฮ้อนอีหลีนี่ ถึงยามฮ้อนนอนนาเลยแหล้วมื้อนี้ เหมาะแท้นี่
ครับ
ร้อนร้อนจั่งซี้เนาะ
หาผู้สาวมาแล้วมากิน
<laughs>
<laughs> รอเออ อืมเดี๋ยวพริก แต่ทุบใส่กับโหดบ่แห้งนะครับ
โอ้เผ็ด
ลืมเอากะปิมา
เอ้อ อย่าฟ้าวมาเด้อตำรวจเด้อถ่ายคลิปก่อน
<laughs> เสียงรถไปเลยเหรอ
แม่น
อืม <coughs> มากับมากินมาม่านำกันนี่ครับผมเป็นน้องสร้างบ่ อื้อหือ แล้วเติมหมึกลงไปครับผม เติมพริกลงไป แซ่บมากแต่ละคนชอบครับผมต้มใส่ปลาหมึกใส่ไข่ แต่ Luk Esan นี่เคยไปเก็บผักอยู่น้ำมันข้างริมรั้วครับผักตำนินนี่ล่ะ ต้มใส่มาม่าดูก็เลยคันเห็นผักตำนินนี่ก็เลยอยากต้มมาม่าเลยนี่เลยต้มสู่น้องกินมื้อนี้ครับเกิดอยู่หน้าบ้าน
ครับผม มื้อนี้มื้อนี้บ่เห็นหน้าเพิ่มครับเห็นนายแหกแทนครับผม
แซ่บครับ <laughs> กับน้องแฮกนะครับผม
<laughs>
อื้อหือ
อื้อหือ
เนาะ
เป็นยังไง
ดีแล้วครับเขาก็ต้มมาม่าอีกอย่างหนึ่งเลย
แม่นอยู่บ่
อืม หวาน ไข่อยู่ข้างล่างเลย แซ่บครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งอีกนิดหน่อยครับ ช่วงท้าย ปลาหมึกโอ้ยสดน้ำต้องสดน้ำ นัวพอดีเลย
นัวจังไหนบ่แม่นปลาแดก ปลาแดกเลยนัวบ่แม่นบ่ มาม่ามันก็นัวเป็นอยู่วะใส่ปลาแดกวะ
ผงชูรสนั่นแหล้ว
ผงชูรสวะ
ปลาหมึกน้ำอยากรู้ว่ามันแซ่บเทียบถึงปลาหมึกน้ำมัน
มันนัวแล้วมันบ่แม่นปลาแดกปลาแดกนัวอยู่บ่แม่นปลาแดกบ่ว่า
ปลาแดกปลาหมึกเนี่ยใส่ปลาหมึกก็จำใส่ปลาแดกเลยครับอืม อืม หยุดบ่อยู่ครับแซ่บมากเลยลงโตดี มักมักมัก เอาไข่ เรากลางกับนิ้นโชว์สุดท้ายก่อน มักอีหลีผักอันนี้ มันต้มใส่แล้วน้ำซุปมันสิออกหวานๆครับคือจั่งเราเฮ็ด
เอาพริกเนี้ยเอามันบ่มากมายมหาศาลนั่นน่ะเอา
เอาลงบักหลาย
เอานี่ไหม มากมายมหาศาลนี่แม่นเหรอ
มันร้อนอากาศมันร้อนอากาศบ่ร้อนนี่สิจัดเต็มไปเลยครับ
ว้ายให้มากมายมหาศาลจังหน่อยนี่
หยุดบ่อยู่เลยต้มมาม่าจะบักตำลึงตำลิน
เอาเผ็ดไหม
อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม กัดฟังเสียงให้เบิ่งครับผมความรุนแรงมัน อื้อหือ โคตรโหด เหงื่อนี่หลุดทั้งหลังปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กครับผมผม เหงื่อออกหัวเลย แห้งอีหลี
หนองน้ำมีอยู่ไอ้เดี๋ยวโดดเลยจบ
อยู่นี่
โดดน้ำ
ขาดแต่ไฟฟ้าครับอยู่นี่ครับของน้ำไม่หรอ
บ่ครับบ่มี บ่มียังบ่เฮ็ดอยู่
ลงทงหน้าเลยบ่ปลาอ้อยเลย
ครับผม
ให้มันของหลัง
แม่นธรรมชาติเนาะ อินดี้ อินดี้เด้อยู่นี่
โคตรอินดี้เห็นปะ
แม่นธรรมชาติเลยสามารถเรียนเข้าป่าญาติกันว่าซั่นนะ
<laughs> ครับ
หาห้องไผห้องมันเอาแม่นครับ
จนอาบน้ำไหม
แม่น เศรษฐกิจพอเพียงเนาะมันมีห้องน้ำเนาะบ่ธรรมชาติเนาะ
สุดยอดมาก หยุดบ่อยู่ครับผมเมนูนี้เห็นยำในกระแสมันน่ะ ขอบคุณทุ่งนาปูนเปียกแล้วครับผม เปียกสิแสดงว่าเหงื่อมาก จานแฮก นักดนตรีไร้คู่มีคู่อยู่วะ
มีครับ
<laughs> คนเล่นซอยกันใช่ไหมกีตาร์
มีมี มีมีครับมีมี
เหมือนครูนอนเนี่ย
ครับผมคุณวันคุณวันบ่มีครับผม
<laughs> นี่
คุณวัน
อ่ะไปแล้วครับผมสุดท้าย อืมยุงอยากกินน้ำ
พอแล้วบ่ สดกันฮาเลยบัดนี้
หลานมาดูดเอา
เอาให้หมดก่อนเดี๋ยวมันบ่จบคลิปอ่ะ
หลายแล้ว
นี่
สิบนาทีจ้ะ
สิบนาทีบ่
กับอันเก่าบวกกันไปฮู้แซ่บๆครับผมนี่ครับ ต่างไฟเองต้มใส่กระทะได้ตำนานของน้องแฮกมื้อนี้แซ่บมากเลย
ส่วนพริกก่อนก่อนจบคลิปอ่ะส่วนพริกส่วนพริก
เนาะ สดมา
ส่วนพริกส่วนพริก เนี่ยอ่ะมา
เดี๋ยวของไอเรืออยู่
มา กลับ
ตามน้ำมันรุนเลย
อือหือ
แซ่บมากไม่มหาศาลบอกที่นี่ พี่ทั่วจิบปีก็มีพี่
เผ็ดบางไม้มหาศาลครับผม
โอ้พาถึงอากาศเสาเลย สุดยอดไปแล้วครับผม ผมมาหมาใส่ ปลาหมึกแห้งแซ่บมากยอดเลย
เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากครับผม
เด็ดแต่ก็หยุดไม่อยู่ครับ เดี๋ยวถอดเสื้อแล้ววันที่นี้ไปแล้วครับผมไปครับ